ค่ะบรรยากาศกินเฮาวันนี้ เดี๋ยวมาดูผักกาดเขียวปลีที่ปลูกในถุงดินเนาะนี่ ถุงดินคราวที่แล้ว ก็โอเคนะ นี่ก็โอเค เพราะว่าอยู่ในกรีนเฮาส์ ใช้ถุงดินแล้วก็ถุงดินใหม่ ดินใหม่ ไม่มีปุ๋ยก็ ผสมปุ๋ยคอกแล้วก็ปลูกเนาะ อันนี้ก็ลองปลูกในกระถาง กระถางดู อันนี้ก็ปลูกในถุงดินเหมือนกัน จะปลูกสี่ถุง สี่ถุงแล้วก็หนึ่งกระถาง แล้วก็มีกระถางนู้น อันนี้คือกระถางทรงกลมเนาะหนึ่งแล้วก็ทรงนี้ทรงสี่เหลี่ยมยาว แล้วก็ทรงเล็ก ไม่เกินยี่สิบเซนติเมตรก็ทดลองดูว่าจะโอเคไหม ประมาณนี้วันนี้ เดี๋ยวให้ดูผักกาดเขียวปลีอีกพันเนาะอีกพันเป็นพันดอยตุงด้านโน้น ค่ะเดี๋ยวให้ดูผักกาดเขียวปีด้านนี้ ผักกาดเขียวปีด้านนี้จะเป็นผักกาดเขียวปีแบบ ไม่ใช่แบบชนิดห่อเหมือนที่ปลูกในถุงดินในกระถางเนาะเป็นอีกพันหนึ่ง ชื่อทางการค้าเขาจะเขียนว่าผักกาดเขียวปีดอยตุงบางคนก็เรียกผักกาดเขียวปีแม้วประมาณนี้ เป็นเมล็ดพันธุ์จากเมืองไทยนะ อันนี้ ไปแกงอ่อมเนี่ยอร่อยอร่อย อร่อยมากเลยใส่ผักชีลาวนิดนึงเนี่ย แล้วก็เคี้ยวหนุบหนุบ เดี๋ยววันหลังจะลองใส่เอ่อ เป็นประเภทแกงส้มแต่มีน้องคนไทยท่านหนึ่งเขาบอกว่า เขาเอาไปแกงอะไรนะแกงจับฉ่ายอร่อย เนี่ยอร่อยนะ ต้นเขาจะโตโตเนี่ยเห็นไหม คือหว่านเมล็ดลงไปเลยนะไม่ได้จัดระเบียบอะไรให้เขาเลย เนี่ย แต่ถ้าจัดระยะห่างก็คงจะโตโตเสมอกันอันนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยเสมอกัน นะ สวย เนี่ย เป็นผักที่ทนอากาศหนาวนิดนึงยิ่งอยู่ใน greenhouse ยิ่งโตเร็วด้วย หว่านเมล็ดพันธุ์ช่วงเดือนสิบกลางเดือนสิบ กลางเดือนตุลาอันนี้เป็นผักกาดเขียวปีแบบ เหมือนที่ปลูกในถุงดินเอามาเหน็บเหน็บไว้ ปีนี้ค่อนข้างจะโชคดีลงผักทัน นี่ประเภทผักกาดอันนี้ผักกาดไออะไรนะฮองเต้นี่ก็โอเควันนี้ ปีนี้อากาศค่อนข้างจะ หนาวแล้วก็มีแดดแล้วก็อุ่น หนาวมีแดด ผักก็เลยงามมั้ง ปกติ จะไปแล้วนะเนี่ยเดือนสิบสองแล้ว วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ละวันที่อ่า วันที่สิบสองเนาะสิบสอง นี่ด้านนี้ก็แขนงคะน้าก็งาม นี่ผักนี้ก็ยังรอด รอดความเย็นปกติถ้าหนาวจัดๆมันจะมีความชื้นแล้วโคนต้นมันจะเป็นเชื้อราแล้วจะตาย คะน้านี่ก็งาม นี่ตอนี่สวยอันนี้เป็นผักกาดเอ่อคะน้าฮ่องกงไม่ใช่ผักกาด วันนี้ก็ค่อนข้างจะโอเค คือทดลองปลูกนะผักกาดเขียวปีว่าจะ work ไหมปีนี้ ก็ทดลองปลูกพอดีเมล็ดพันธุ์เพาะแล้วมัน มันไม่งอกเนาะมันไม่งอก ทีนี้ก็เอามาทดลองปลูก ว่าจะรอดหนาวไหม จะโตไหมอะไรประมาณนี้ วันนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคใช้ได้ เดี๋ยวให้ดูผักกาดเขียวปีของญี่ปุ่น พันธุ์ญี่ปุ่น อันนั้นเขียวปีไทยอยู่แล้ว ผักตีนหมีเนาะผักสวนคน เอาไปผัดน้ำมันหอย หรือใส่แค่เกลือก็อร่อยนะ ผักกาดเขียวปี นี่ นอกเหนือจากแกงส้มหรือผักเราทำเป็นผักดอง อันนี้เป็นผักเขียวปีของอ่าญี่ปุ่น เอามาลองดู ที่เขาทำดองขายตามช็อปนะ ชาวญี่ปุ่นจะทำดองขายตามช็อป ไม่ได้เอาลองเอาไปทำกับข้าวไทยดู นี่ยังไม่ลองเลย เอามาปลูกคืออยากรู้ว่า เออโตแล้วเขาจะเป็นแบบไหน มันจะคล้ายผักกาดเขียวปีไทยไหม ถ้าดูดีๆ มันจะคล้ายๆกับผักกาดเขียวปีดอยตุงเนาะ คือเขาจะสูง ทรงเพียวสูงไม่ไม่ห่อไม่ห่อประมาณนี้ กระหล่ำสองต้นนี้ work ค่ะเก็บขะแนงคะน้าพี่น้อง งามงาม